คุ้มมากวันนี้ หกสิบ บาทเดี๋ยวจะบอกว่าคุ้มมากได้หลายอย่างมาก มีทั้งแผ่นซีดี มีทั้งอะไรเยอะแยะมากมาย ใครที่แบบอยากดูคลิปนี้ไปกดไลค์ก่อนแล้วติดตามชมได้เลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่อง อ๊อกซี่ พาตะลุย
อ๊อกซี่ พาตะลุย ก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของ อ๊อกซี่ แล้วไปดูคลิปกันเลยจ้า
วันนี้ อ๊อกซี่ พาทุกคนมาแกะกล่องสุ่มกันนะครับทุกคนกล่องสุ่มกล่องละสิบบาท ไม่รู้ว่าด้านในมีอะไรกันบ้างเนาะอยากจะบอกว่ามีคนขอกันเข้ามาเยอะมากกล่องสุ่มกล่องละสิบบาท วันนี้ อ๊อกซี่ มาทำให้ดูแล้วสำหรับคนที่ขอนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็กดติดตามให้ อ๊อกซี่ ด้วยเนาะวันนี้เรามาแกะให้ดูแล้วสำหรับคนที่แบบห่วงว่าเออจะมีเชื้อโรคโควิดไหมอันนี้เราซื้อมาตั้งแต่เดือนมีนาแล้วเนาะตั้งแต่ก่อนปิดเทอมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องแรกเลยดีกว่า เอาฝั่งนี้ดีกว่า หนักมาก อันนี้รู้สึกว่าหนักมาก สิบบาท จะมีอะไรหรือว่าจะคุ้มไหมมาดูกัน ก่อนจะดู อ๊อกซี่ แกะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะนี่ กล่องแรก กล่องก็คือใหญ่ใหญ่กว่าเดิมมากๆ อ่ะฉีกเลยดีกว่าอ่ะ กล่องแรกจะได้อะไรคุ้มหรือไม่ สิบบาท ว้าว เป็นรูปเหมือนแบบเทพเจ้าเป็นผู้หญิงเนาะนี่น่ารักมากแล้วก็ได้เป็นยางมัดผมมาสองอันสีฟ้าน่ารักมากน่ารักมากๆอันนี้ก็คือแบบเอาไปมัดผมได้เลยเนาะกล่องต่อไป เอาเป็นฝั่งนี้บ้างดีกว่าขอให้อย่าได้ของซ้ำกันแค่นั้นก็ดีใจแล้วอ่า หนึ่งสองสาม เฮ้ย ทุกคน หุย ไม่มีอะไรมากก็แค่เป็นที่ตั้งโทรศัพท์เฉยๆแล้วแค่ร้องไว้เป็น teaser เนาะเป็นแบบ เอาไว้ติดโทรศัพท์เนาะหลังก็คือจะเป็นกาวให้เนาะอ่ะอันนี้เป็นเป็นปากกาให้เป็นปากกาหมึกซึมเนาะ one two three four five นะ ก็คือจะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้แทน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 เฮ้ยได้แผ่นซีดีน่ารักมากเอาไปดูได้เลยนะเป็นแบบ เอ่อการ์ตูนหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบเนาะทุกคนก็ตกอันละห้าบาทถูกมากอ่ะกล่องนี้ กล่องนี้ไม่มีน้ำหนักอะไรเลยคือเบามากมาลุ้นกันว้าว กล่องนี้ได้ต่างหูมาด้วยทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นการ์ดเป็นการ์ดแบบเอาไว้เล่นกันได้เลยได้การ์ดพวกหุ่นยนต์อะไรแบบนี้เนาะทุกคนมาเก้าใบได้ต่างหูเนาะเป็นโบดำก็คือตุนไว้นานมากเก็บไว้นานมากก็คือตั้งอยู่ห้องตั้งตั้งตั้งแทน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  วู้ได้ของซ้ำแล้วหนึ่งของซ้ำมาก จริงๆอยากแจกมากเลยปากกานี้ทำไมรู้สึกว่ามันเหนียวเหนียวน่าจะใช้ได้อยู่เนาะกล่องสุดท้ายแล้วจ้า เหมือนเป็นผ้าหรือว่าอะไรสักอย่างหรือว่าจะเป็น ไอโฟน สิบสอง หรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยยังไม่ได้แกะเลยอ่า ซ้ำ อะไรเนี่ยเอ้ยกล่องนี้ได้มาชิ้นเดียวเนาะทุกคนน่าจะเป็นที่ห้อยปีใหม่แบบน่ารักน่ารักยาวแบบนี้เลยจ้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้างแท้แดนี่ก็คือของทั้งหมดที่เราสุ่มมาได้ในวันนี้เนาะอันนี้ไม่เกี่ยวเนาะคัตเตอร์ นี่อันนี้คือเป็นเอ่อสายที่ห้อยปีใหม่ตกแต่งห้องน่ารักน่ารักสิบบาท ขออนุญาตเก็บก่อนนะแล้วก็มีเป็นแผ่นซีดีเนาะอยากจะบอกว่าคุ้มมากตกแผ่นละห้าบาทแล้วก็อันนี้ อันนี้ตอนแรกนึกว่าจะเอาไว้ตั้งโทรศัพท์ทุกคนอันนี้มันเอาไว้แบบคล้องแค่นิ้วพอเนาะแล้วก็อันนี้เป็นยางรัดผมนะจ๊ะให้มาสองเส้นมีปากกาเนาะเพราะว่าเราได้ของซ้ำนี่เนาะแล้วก็เป็นต่างหูต่างหูน่ารักมากๆเลยแล้วก็อันนี้เป็นการ์ดเนาะได้มาเก้าใบอันนี้นะจ๊ะ เปิดไฟไม่ได้จ้ะเสียเช่นเคยเสียเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าเราอาจจะเก็บไว้นานเกินเนาะเพราะว่าซื้อมาตั้งแต่เดือนมีนาแบบถ้าสมมติใครแกะกล่องสุ่มสิบบาทเนาะแบบได้ของแบบนี้ก็อาจจะแบบฐานก็อาจจะทนนิดนึงก็ต้องไปซื้อมาเองเนาะแล้วถ้าสมมติแบบใครไปซื้อมาแล้วได้อะไรบ้างได้ของแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าได้ของดีกว่านี้คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะจ๊ะ ทุกคนอ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้อ๊อกซี่ด้วยเนาะบ๊ายบายจ้า